สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำหมูสับผัดมันฝรั่งค่ะ อาหารจีนทำง่ายแถมอร่อยด้วย พร้อมแล้วไปดูวัตถุดิบที่ต้องเตรียมวันนี้เลยค่ะ ค่ะในส่วนวัตถุดิบวันนี้ก็จะมีเป็นมันฝรั่งค่ะ วันนี้เราจะใช้4ลูกค่ะ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหมูสับค่ะ กุนเชียงค่ะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมสับค่ะ พริกค่ะ ขิงค่ะ แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหั่นวัตถุดิบเตรียมไว้เลยนะคะ พริกเพื่อนๆก็สไลด์แบบนี้เลยนะคะ สามารถหั่นตามแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็สามารถลดปริมาณได้ค่ะ ต่อไปก็ทำการหั่นขิงต่อเลยค่ะ ขิงเราก็จะสไลด์เป็นบางๆแบบนี้ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะหั่นยาวค่ะ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้อีกทีนึงค่ะ ในส่วนของขิงถ้าใครไม่ชอบทานก็สามารถลดปริมาณได้นะคะส่วนแครอทเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเฉียงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหั่นเป็นแนวยาวแบบนี้อีกทีนึงค่ะ แล้วก็จะหั่นให้เป็นชิ้นคล้ายๆกับลูกเต๋าค่ะ อันนี้ก็จะหั่นคล้ายๆกับขิงเลยนะคะต่อไปก็จะมาซอยต้นหอมค่ะ อันนี้ก็จะซอยเล็กๆแบบนี้เลยค่ะส่วนกุนเชียงก็จะหั่นเป็นคล้ายๆกับลูกเต๋าเช่นกันค่ะ หรือว่าถ้าสะดวกแบบไหนก็หั่นแบบนั้นเลยค่ะ ส่วนมันฝรั่งนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นคล้ายๆลูกเต๋าเช่นกันค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนเครื่องปรุงนะคะ น้ำมันหอยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยค่ะ ครึ่งช้อนชา รสดีค่ะ ครึ่งช้อนชา อันนี้ถ้าใครไม่ใส่รสดีจะเป็นผงชูรสก็ได้นะคะ น้ำมันงาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่าค่ะ 100 ml ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะเขียนให้ตามข้างบนเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาผสมเครื่องปรุงเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะ พริกไทยค่ะ รสดีค่ะ น้ำมันงาค่ะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะ อันนี้ก็จะคนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอคนไปสักพักน้ำตาลละลายแล้วก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะคนให้แป้งข้าวโพดละลายอีกทีหนึ่งค่ะ พอแป้งข้าวโพดของเราละลายได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอามันฝรั่ง ไปทอดค่ะ อันนี้เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปนิดนึงค่ะ เพราะว่า จะทำไม่ให้น้ำมันกระเด็นนั่นเองค่ะ คลุกเคล้าให้แป้งข้าวโพด เข้ากับมันฝรั่งเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอามันฝรั่งลงไปทอดได้เลยค่ะ เวลาทอดก็ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ พอมันฝรั่งลงไปแล้วอย่าเพิ่งกลับด้านนะคะเดี๋ยวรอให้เขาสุกให้ได้ที่ก่อนค่ะแล้วค่อยกลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะอันนี้ก็สุกได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับด้านอีกด้านหนึ่งให้สุกทั่วๆกันเลยค่ะ เวลาทอดมันฝรั่งก็แนะนำให้ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่ามันฝรั่งจะได้สุกทั่วกันนั่นเองค่ะ ถ้ามันฝรั่งของเราติดกันแบบนี้ก็พยายามบี้ๆให้เขาแยกตัวออกจากกันนะคะ มันฝรั่งของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตักเอาไปสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนได้เลยค่ะ มันฝรั่งของเราข้างในเขาก็จะนุ่มค่ะแล้วก็ข้างนอกก็จะกรอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาผัดน้ำซอสกันเลยนะคะอันนี้ก็จะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะรอให้น้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็จะเอากระเทียมลงไปใส่ได้เลยค่ะแล้วก็ตามด้วยพริกกับขิงค่ะอันนี้เราก็จะผัดให้หอมเลยนะคะ พอผัดไปสักพักรู้สึกว่าหอมได้ที่แล้วก็สามารถเอากุนเชียงลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดให้กุนเชียงสุกเลยนะคะ พอกุนเชียงของเราสุกได้ที่แล้วก็จะตามด้วยหมูสับค่ะ อันนี้ก็จะผัดให้หมูสับสุกได้ที่เลยค่ะ ผัดไปสักพักหมูสับของเราก็สุกได้ที่แล้วก็จะเอาแครอทลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ ก็จะผัดให้แครอทสุกเลยค่ะ พอแครอทของเราสุกได้ที่ต่อไปก็จะเอามันฝรั่งลงไปได้เลยค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ค่ะอันนี้ก็แนะนำให้ค่อยๆใส่นะคะใส่แล้วก็ค่อยๆชิมค่ะ ถ้ายังไม่เข้มข้นก็แนะนำให้เพื่อนๆค่อยๆเพิ่มลงไปนะคะ ส่วนรสชาติอาหารวันนี้ก็เพื่อนๆสามารถปรับตามใจชอบได้เลยค่ะ ขาดเหลืออะไรก็สามารถ ใส่เพิ่มเติมลงไปได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะเอาวิธีการทำแล้วก็น้ำซอสที่จะต้องใช้มีอะไรบ้างเอามาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ สูตรทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ อันนี้ก็ใส่เครื่องปรุงรอบที่2แล้วค่ะ แล้วก็ทำการชิมค่ะ รสชาติก็ค่อนข้างที่จะอร่อยถูกปากเราแล้วค่ะ ต่อไปก็ใส่ต้นหอมแล้วก็ ผัดให้ต้นหอมสุกอีกทีนึงนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ หมูสับผัดมันฝรั่งของเราเมนูนี้ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ อย่าลืมไปทำให้คนที่บ้านทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ